Yo what's up boy ตอนนี้คุณอยู่ในรายการทรงผมแมวเกมมิ่งนะครับผม วันนี้จะมารีวิวของใน studio นะ เดี๋ยวจะให้ดู รู้ไหมทำไมทุกคนถึงผมเป็นเสียงแบบนี้ ไม่รู้ดิ เสียงดูเจ็บคอนะ เสียงดูเจ็บคอ คือแบบว่าเสียงดูเจ็บคอทุกคน คือแบบว่าเสียงดูเจ็บคอ ก็ประมาณนั้นแหละช่วยไม่ได้ โอเค มา อย่างแรก อย่างที่หนึ่ง นั่นก็คือ หมวกทหารนาซีเคยรีวิวไปแล้วตั้งสองเดือนที่ผ่านมา โอเค หมวกอันนี้ก็ดูสภาพก็ซื้อมาสี่ร้อยบาทหรือเจ็ดร้อยนี่แหละ บวกไปตั้ง ถ้าใครไม่รู้ว่ารีวิวหมวกอันนี้ก็ไปดูคลิปแรกเลย คลิปแรกรีวิวอยู่ ไม่ เดี๋ยวคลิปแรกเผลอลบไปแล้ว เสียใจด้วยไม่ได้ดูเนี่ยเสียใจด้วยไม่ได้ดูพอดีผมเผลอลบคลิปมาโทษทีทุกคนพอดีเผลอลบคลิป โอเคต่อกันโอเค อย่างต่อไป อย่างต่อไปคือ ปืน เอ เค เอ เค สี่สิบเจ็ด โอ้ย เอ เค สี่สิบเจ็ด ยู มันจะเป็นที่จริงอ่ะมันคือปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ยู แต่พันแต่ด้ามด้ามจับนะมันหายผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ก็คือทำหลุดส่วนแมกกาซีนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเหลือแค่ส่วนแบบนี้นี่แหละไม่รู้ว่าเป็นปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือเปล่าส่วนด้านตรงที่มันเป็นที่เล็งตรงนี้นี่มันหักมันไม่รู้ว่าหักยังไงนะหักยังไงไม่รู้ไม่รู้ว่าหมามากัดหรืออะไรก็ไม่รู้แหละท่านผู้ชม เออถ้าไม่รู้จะพูดอะไรดีไม่รู้แหละไม่รู้แหละว่าจะพูดไม่รู้แหละว่ากูจะพูดอะไรดีโอเคมาต่อโอ้ยของต่อไปเครื่องบินเครื่องบินประเทศเครื่องบินของรัฐโซเวียตนี่แหละเป็นเครื่องบินเครื่องบินของผมนี่แหละแต่มันดูดิภาพสภาพสภาพดูดิสภาพดูดิแม่งพังชิบหายดูดิสภาพสภาพโคตรพังรู้ถ้าใครรู้ว่าเครื่องบินอันนี้คือเครื่องบินอะไรบอกช่วยบอกทีจำเครื่องบินนี้ไม่ได้ดูดิสภาพสภาพเครื่องบินทุกคนคิดว่าคงจะอยู่ต่อหรือว่าคงจะถูกปลดประจำการแล้วช่วยคอมเมนต์มาทีนะคอมเมนต์คอมเมนต์ด้านล่างนะต่อไปรถถังรถถังแพนเซอร์ ไอ วี ของนาซีเยอรมนีนี่หันหัวได้หันหัวได้ซื้อมาสามสิบห้าบาทที่โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีอยู่ที่อุบลราชธานีนะก็คือผมเป็นคนอุบลราชธานีนี่แหละแล้วก็ส่วนตรงนี้ไม่ได้เรื่องโยนทิ้งไปแล้ว ต่อไปเอออันนี้หนักมากอันนี้คือเรือรบรบเรือรบของประเทศญี่ปุ่นนี่แหละจำชื่อเรือไม่ได้แต่แต่แต่ไม่รู้ว่าเรือรบนี้คือเรือรบอะไรแต่น่าจะเป็นเรือรบอะไรสักอย่างนี่แหละของประเทศญี่ปุ่นถ้าใครมันจะอยู่ในเรื่องเอ่ออันคิดก่อนนะอเมริกาเออใช่อเมริกาถล่มญี่ปุ่นพ่อชอบดูหนังเรื่องนี้มากแต่ต้องทุกคนต้องสังเกตให้ดีนะเพราะว่าตอนที่เครื่องบิน เอส บี ดี น่ะจะไปทิ้งระเบิดนะต้องสังเกตให้ดีเผื่อมีเรือลำนี้ถ้าใครไปดูแล้วช่วยบอกทีนะว่ามันคือเชื่อหรือเชื่อเรืออะไรหรือว่ามันเป็นเรือแบบไหนนะคอมเมนต์มาด้วยแค่นี้แหละเดี๋ยวเหลืออีกอย่างเดียว อย่างสุดท้าย อันที่สุดท้าย โอ้ย อันนี้โคตรหนัก นี่คือกล้องส่องทางไกลของทหารของทหารเรืออเมริกา หาซื้อตอนนี้หายากแล้วนะ หาซื้อหาซื้อโคตรยาก แต่ผมซื้อประมาณมาหลักหมื่นนี่แหละ แต่ไม่บอกราคาหรอก บอกราคาไป เดี๋ยว เดี๋ยวมาขโมยเอา ไม่ให้หรอก ซื้อซื้อมาแพงอยู่นะ แต่กล้องส่องทางไกลนี้ก็ราคาก็พอดีอยู่นะ เนี่ย มันจะเป็นกล้องแบบนี้ เดี๋ยวส่องให้ดูทุกคนอาจไม่เห็นก็ได้หรอก เพราะมันจะดูเบลอๆหน่อย มันไม่ค่อยเห็น มันก็เห็นนิดนึงอยู่นะ แต่ที่ไอ้ที่มันเป็นเลนสีเหลืองนี่ เลนสีเหลืองนี่ มันแกะไม่ออกเพราะว่ามันน่าจะสนิมขึ้น ส่วนตรงนี้ก็แกะออกอยู่ นี่ทำให้ดูมันมีเลนสีเหลือง มันจะเป็นเลนสีเหลืองแบบนี้เลยแหละ แล้วก็แกะแบบนี้ แต่ไอ้นี่ดิ แกะโคตรยากไม่ได้ ทีเดียวมือแทบหลุด เอ้ยเอาวางไว้ก่อน โอเคทุกคน สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย นี่คือของรีวิวจาก studio ผมนี่แหละ ประมาณนี้ ต่อไปช่องเราจะเปลี่ยนมาทำวิดีโอเกี่ยวกับรีวิวของสงครามนะ แล้วก็รีวิวพวกอะไรต่างๆ แล้วก็ cast เกมเกี่ยวกับสงคราม ไม่ได้ทำวิดีโออย่างอื่นแล้ว แค่นี้แหละ บ๊ายบายพวกโง่